คุณขา ช่วงนี้สังเกตไหมคะว่าสองพ่อลูกตระกูลฮุนหายหน้าไปไหน จู่ๆก็รูดซิปปากเงียบกริบ ไม่ไลฟ์สด ไม่โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนโดนใครตัดเน็ตยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ข่าววงในแฉยับเลยนะคุณพี่ ว่าตอนนี้ฮุนเซนกลัวขึ้นสมอง ถึงขนาดสั่งหน่วยอารักขาขุดอุโมงค์เตรียมพ้องหนีภัยลอบสังหาร เพราะระแวงว่า F-16 ไทยจะหย่อนไข่ลงกลางพิกัดที่พักนะสิคะ ก็จะไม่ให้กลัวได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อในสนามรบจริง ทหารไทยเราโชว์เหนือ ยึดเนิน 350 คืนได้แบบเบ็ดเสร็จ แถมแม่ทัพภาคที่ 2 ยังเดินตรวจอาวุธเขมรที่ยึดได้กองเป็นภูเขา ช่องอานม้า ช่องจอม ช่องระยี ไทยเราสถาปนาความมั่นคงได้หมดแล้วค่ะคุณพี่ ฝั่งนู้นสูญเสียหนักจนกลิ่นตุยโชยคลุ้งป่า แต่รัฐบาลเขายังปิดข่าวบอกว่าตุยแค่หลักร้อย แหม โกหกชาวบ้านได้ แต่โกหกความจริงไม่ได้หรอกค่ะ แหม ทีตอนสั่งยิงล่ะยืดอกภูมิใจ พอโดนสวนคืนเข้าจุดยุทธศาสตร์สำคัญเขาหน่อย ถึงกับต้องไปขุดรูอยู่เลยเหรอคะคุณท่าน เจ๊ว่านะ ที่ไม่กล้าออกสื่อ ไม่กล้าไลฟ์สดเนี่ย เพราะกลัวพี่ไทยจะสืบพิกัดแล้วเด็ดหัวกลางอากาศนะสิ อนาถแท้ๆเลยนะคะคุณพี่ เป็นถึงอดีตผู้นำแต่ต้องมานั่งระแวงว่าจะตุยตามรอยพี่ชายตัวเองในวัย 70 เนี่ยนะ อาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านวิเคราะห์ได้แสบสันมากค่ะ ว่าฮุนเซนยอมทำทุกอย่าง แม้แต่เปิดศึกกับไทย เพียงเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงให้ลูกรักอย่างฮุนมาเนต เพราะลูกคนนี้ผ่านลำบากมาด้วยกันตอนหนีไปเวียดนาม เลยรักมาก อยากให้คุมอำนาจต่อสืบไป แต่แหม รักลูกตัวเองจนส่งลูกชาวบ้านไปนอนอืดเฝ้าดินแทนเนี่ยนะ ใจคอทำด้วยอะไรคะ ตอนนี้ถึงขั้นมีข่าวลือว่าถ้าอยู่เขมรต่ออาจไม่รอด เตรียมโกยแหนบออกนอกประเทศให้ไวที่สุดแล้วค่ะ สรุปนะคะคุณพี่ ความเก่งกาจที่เคยโชว์มามันมลายหายไป พร้อมกับไข่ยักษ์ของทหารไทยหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ผู้นำขี้ขลาดที่มุดอุโมงค์ซ่อนตัว ปล่อยให้ทหารชั้นผู้น้อยรับกรรมอยู่แนวหน้า สะใจไหมคะคุณผู้ชม เจ๊บอกเลยนะว่าถ้ายังไม่หยุดซ่า ระวังรูที่ขุดไว้ อาจจะกลายเป็นหลุมที่ต้องไปนอนยาวๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ